ลูลู่ยังงงขนาดเพื่อนรักแต่งงานยังไม่รู้ แฟนๆทักอย่าเพิ่งทะเลาะกัน ตามข่าวลือนะครับย่องแต่งงานเงียบตามประเพณีบ้านเกิดสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวอย่างลาล่าขวัญนภาเรืองศรีหรือลาล่าอาร์สยามที่มีข่าวลือเพจ ซี ทู นะครับออกมาว่าดาราหนุ่มเล็กเจษฎาและลาล่าแต่งฟ้าแลบ เล็กลาล่าผิดผีทำพิธีขอขมาพ่อแม่ฝ่ายหญิง เมื่อวันที่ผ่านมานั้นครับได้มีทีมข่าวบันเทิงรายหนึ่งได้พยายามติดต่อลาล่าอาร์สยามเพื่อสอบถามถึงข่าวลือที่เกิดขึ้นแต่นักร้องสาวยังไม่รับสาย ในขณะที่ประชาสัมพันธ์ต้นสังกัดของลูกทุ่งสาวก็ได้เปิดเผยแค่เพียงว่าเห็นข่าวแล้วและได้คุยกับลาล่าแล้วยืนยันว่าไม่ได้มีงานแต่งเกิดขึ้นตามข่าวลือแต่ฝ่ายชายได้เดินทางไปหาพ่อแม่ของฝ่ายหญิงที่บ้านต่างจังหวัดจริงเมื่อไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่จึงได้ทำการรับขวัญด้วยการผูกข้อไม้ข้อมือตามประเพณีทางอีสานรวมถึงเรื่องนี้ลาล่าอยากให้ทางฝ่ายชายนั้นเป็นคนตอบเองมากกว่าเพราะเป็นคนที่เดินทางไปหาพ่อแม่ของลาล่าเอง จึงอาจจะยังไม่ได้รับสายใครในช่วงนี้ นอกจากนี้ลูลู่ยังได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมในอินสตาแกรมอีกว่าเพื่อนรักแต่งงานแต่เราไม่รู้เลย บอกฉันทีมันคืออะไร แอท ลาล่า บิ๊กฟลาเวอร์ ท่ามกลางชาวโซเชียลนั้นคอมเมนต์ทักว่าอ้าวอ้าวอ้าวจริงไหมคะเนี่ย เม้นต่อมานะครับก็บอกว่าเขาไม่เห็นพี่เป็นเพื่อนไงคะ ส่วนคอมเมนต์นี้ครับก็บอกว่าอย่าเพิ่งทะเลาะกันเด้อ ในขณะเดียวกันเองครับสาวใบเตยสุธีวรรณกุญชรหรือสาวใบเตยอาร์สยามก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้ภาพพร้อมกับอีโมติคอนรูปน่าสงสัย พร้อมข้อความว่าอย่าโกรธกันอีกนะ เรื่องนี้จะจริงเท็จกันอย่างไรนั้น คนที่รู้ดีที่สุดครับคือเจ้าตัวคงต้องรอให้เจ้าตัวนั้นครับออกมาเฉลยให้เราได้รับฟังกัน อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ